ฟองสบู่ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนักวันนี้บิงกำลังเล่นกับแพนโดอยู่
โอ้ ดูสิ
โอ้ฟองสบู่เจาะเลย
โอ้
ป๊ะ
โอ้ นั่นฟองสบู่มาอีกแล้วเจาะเลย
ฮ่าฮ่า ปุ๊บ
ปะ ปะ โอ้หายไปหมดแล้ว โอ้
ฟองสบู
ฟองสบู่
่ ปะปิ้ว ปะ วิวปะ
ฟองสบู่หายไปหมดเลย
โอ้
อ้าว
โอ้
คงจะต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีกสักนิดนึง
ป๊อบเราเจอฟองสบู่ด้วยคุณเห็นไหมฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ต้องเห็นสิ
และคุณทำอะไรอยู่ฮะฟอบ
โอ้
ฉันกำลังทำฟองสบู่อยู่เนี่ย
โอ้ ทำไงอะฟอบ โอ้
โอ้
ฟองสบู
ฟองสบู่
่
ฟิว
<laughs>
ปะ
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 ปะ ปุ๊บ
ปะ
ปุ๊บ ปะ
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 โอ้
ผมขอทำได้ไหมอะฟอบ
ได้สิอ่ะเธอต้องใช้ที่เป่าฟองสบู่นะ
ผมขออันสีส้มได้ไหมฮะ
เอาไปเลย
ขอบคุณฮะ
ผมขอสีฟ้าได้ไหมฮะ
ได้สิอ่ะ
ขอบคุณฮะ
ทีนี้การที่จะเป่าฟองสบู่ให้เก่งๆเธอจะต้องใช้ของพวกนี้แล้วก็
โอ
โอ้
เป่า ออกไปให้กำลังดี
โอ้ผมจะทำอย่างนั้นมั้งฮะ
ผมก็เหมือนกัน
ฮะ
ครับไม่ได้ฮะ
ใช่ผมก็ทำไม่ได้ฮะ
งั้นลองเป่าให้เบาๆลงอีกหน่อยดีไหมล่ะฮะ แค่เป่านิดเดียวเท่านั้น แบบนี้จุ่มก่อน แล้วก็ยกขึ้น
โอ
ว้าวว้า
้
ว
ตาผม
ผมด้วยฮะ
โอ้
<laughs> จุ่ม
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 ยกขึ้น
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 แล้วก็เป่าเบาๆนะ
โอ้ โอ
โอ
โอ้
้
้
โอ้
โอ้นี่ไงฟองสบู่
<laughs> เก่งมากเลยแพนโดเธอเป่าได้แล้ว
ปะ
<laughs> ลองดูอีกสักทีหนึ่งนะบิงจุ่ม
ได้ฮะ จุ่ม
จุ่ม
ยกขึ้น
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 แล้วเป่าเบาๆ
แล้ว โอ้ โอ้นี่ไงฟองสบู
อ่ะ
่
โอ
เฮ้ยโป๊ะ
้ ที่เป่าฟองสบู่ของผมเป่าไม่ได้สักลูกเล้ยขอยืมอันนั้นได้ไหม
โอ โอ้ได้อยู่แล้วมาแลกกัน
ได้เลย <laughs> ผมจะทำให้ฟองสบู่เป็นลูกใหญ่ๆเลยนะฟอบ
ได้เลย จุ่ม
จุ่ม
ยก
ยก
ยกขึ้น
ขึ้น
ขึ้น
แล้วก็เป่าเบาๆ
โธ่
โอ
ผมก็ยังเป่าไม่ได้อยู่ดีนะฮะฟอบ
้
พยายามต่อไปนะบิง ยังมีน้ำฟองสบู่ให้เธอได้ฝึกอีกเยอะแยะเลย
ก็ได้ฮะ จุ่ม
จุ่ม ยกขึ้นอ่ะฮะ
ยกขึ้น
ฮ่าฮ่า
แล้วก็ค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เป่าออกไป
ฮ่าฮ่า
ต้องเป่าเบาๆนี่นะบิง แค่เป่าออกมาเบาๆนะ
โอ้
โอ
โ
้ โอ้โห
ดูสิฉัน
อ้
ทำได้แล้ว
<laughs> ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
ปะ
แพนโด
โอ้แพนโด
อะไร
นั่นมันฟองสบู่ของฉันนะฉันเลยอยากจะเจาะมันเอง
อ๋อ
อืมใช่ เจาะฟองสบู่ให้แตกเป็นอะไรที่สนุกมากๆ
โธ่
แทนที่จะถอนหายใจแบบนั้นเรามาเป่ากันแทนดีกว่านะบิง
ก็ได้ ฮะ แต่คราวนี้ นายห้ามมาเจาะนะแพนโด
โอเค
จุ่ม
ฉันจะทำให้ดู
จุ่ม
ฉันทำได้นะ
โอ้ โอ้
โอ้ โห
<laughs> ว้าว
ดูสิ
โอ้
ฉันทำฟองสบู่ได้เยอะมากๆ
<laughs>
นายทำได้ยังไงน่ะ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันแค่แกว่งไปแล้วมันก็ออกมาน่ะ
<laughs> เธอคิดค้นวิธีทำฟองสบู่ขึ้นมาเองเลยนะเนี่ย <laughs>
<laughs> ฟองสบู่บิง
ปะ <laughs> ฟองสบู่บิงสอนฉันหน่อยสอนฉันหน่อย
ได้เลยแบบนี้นะแล้วก็แค่จุ่ม
อืม
แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็
อืม
ว้าว
อืม
สุดยอดนักทำฟองสบู่
โอ้
ฉันคือสุดยอดนักทำฟอง
ฉันก็เหมือน
<laughs> โอ
สบู่
กั้นฉันคือสุดยอดนักทำฟองสบู่
โอ้ <laughs> สุดยอดไปเลย
ปะปะ ปะ ปะจู
โอ้
ปะ ปะ
<laughs>
ปะ
โอ้
ปะฟองสบู
ฟองสบู่
่
โอ้เราเข้าบิง
ปะ
เอาโปะ
ปะ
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 อา
ฟองสบู่
ปะ สวัสดีฟอบสอนพวกเราทำฟองสบู่ด้วยล่ะแต่ฉันทำไม่ได้สักทีฟอบเลยบอกว่าให้ ค่อยๆเป่าเบาๆและฉันก็ทำได้ด้วยแหละ <laughs> แต่ว่าแพนโดก็มาป๊า แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะเพราะว่าจับฟองสบู่นี้มันสนุกมากๆเลยล่ะ <laughs> แล้วฉันก็เลยค้นพบการทำฟองสบู่แบบใหม่แบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
บิงเขาชอบเล่นฟองสบู่มากๆเลย
ฉันคือสุดยอดนักทำฟองสบู่ <laughs>
ยักษ์กับรองเท้าบูทณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกำลังเล่นเป็นยักษ์อยู่
โอ้ เสร็จ <laughs> ตึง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 ข้าคือยักษ์ตัวใหญ่ และข้าจะพังตึกให้ราบให้หมดเลย
ตึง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  ข้าก็เป็นยักษ์เหมือนกัน
เอาละพวกยักษ์ฝนหยุดแล้วงั้นก็ได้เวลาพาซูล่ากลับไปส่งบ้านแล้ว
ไม่เอา ถ้าพวกเราออกไปตอนนี้เท้าเราก็ต้องเปียกแน่ๆเลยค่ะ
โอ้ เหรอดีนะที่เธอใส่รองเท้าบูทมาด้วย
โอ้ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วใส่รองเท้าบูทเตรียมพร้อมเรียบร้อยตึงตึงฉันเป็นยักษ์ตัวใหญ่
โอ้
ตึงตึงตึง
ฉันคือยักษ์ตัวใหญ่
โอ้เอาละเร็วๆเข้า
กันเถอะ
เย้ ตึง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 
ตึงตึง ตึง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 
ตึง ตึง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 
<laughs>
ตึงตึง ตึงตึง้
โอ <laughs> โอ้เอาละยักษ์ตัวจิ๋วทั้งหลายเร็วเข้ามาทางนี้
ฟอบผมไม่จิ๋วนะผมเป็นยักษ์ตัวใหญ่เลยนะที่ใส่รองเท้าบูทคู่ใหญ่ด้วย
หนูด้วยค่ะ
ฉันจะเดินไปเหยียบต้นไม้จิ๋วต้นนั้น
ต้นหญ้าระวังนะยักษ์ใหญ่ตรงไปแล้ว
ตูม
ส่วนฉันจะเหยียบตรงนี้ให้แบนราบเลย
ระวังตัวด้วยนะ
ตึง
ยักษ์อีกตนหนึ่งกำลังตรงไปหาแล้ว
ตึงตึง ตึง
ตึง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  ตึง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 
ตึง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 
เดี๋ยวก่อนนะไฟสีแดงแปลว่า
หยุ
หยุด
ด
ใช่แล้วหยุดรอให้เป็นไฟสีเขียวก่อนนะ โอ้โอ้โอ้
โอ โอ้
<laughs> เกือบจะโดนน้ำสาดจนเปียกแล้วไง
พวกเราเป็นยักษ์แล้วก็มีรองเท้าบูทคู่ใหญ่เราไม่เปียกง่ายๆหรอกฮะฟอบ ตรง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 
<laughs> ไฟสีเขียวแปลว่า
ไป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 
ไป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  เร็วเข้าพวกยักษ์พยายามอย่าไปเหยียบรถนะ
อู้ดูแอ่งน้ำพวกนั้นสิบิง
โห แอ่งน้ำเต็มไปหมดเลย <laughs> ยำ
ย่ำย่ำย่ำฉันเสือตัวใหญ่
ยำ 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 ซูล่าลองดูแอ่งน้ำนี่สิ
ย่ำย่ำ
โอ้อุ๊ยระวังถึงจะเป็นยักษ์ใหญ่แต่ก็เปียกได้นะบิง
อือฮึ
ดูสิบิง ฉันมองเห็นตัวเองในแอ่งน้ำด้วยนะ
โอ
เห็น้ไหม
ฉันมองเห็นเธอด้วยงั้นฉันจะเหยียบเธอเลยนะ <laughs> เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้
<laughs> โอ้เรือลำเล็กนี่ ฉันจะเหยียบให้เละเลย
ระวังนะเจ้าเรือน้อยยักษ์ใหญ่กำลังมา
ยำ
โอ
ยำ ยำ
้
ตึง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 
บิง ฉันเจอแอ่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
โอ้
มาเร็วๆ
โอ้อันนี้ต่างหากที่ใหญ่ที่สุด ยำ ยำ ยำ
อ่ะฮะ
ยำ
ไม่ แอ่งนี้ใหญ่ยิ่งกว่าอันนั้นซะอีกย่ำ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 เย
โอ้ โอ้แอ่งนี้เป็นแอ่งที่ใหญ่โตมหึมาที่สุด
้
บิง
เย้
ระวังนะ
บิง
โอ้ อืม
โอ้
อิวเลอะเลย
โหหนาวจังเลยฮะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าบิง
ผมไม่ชอบตัวเปียกๆเลยฮะ
งั้นเหรอฉันนึกว่าถึงจะเป็นยักษ์ก็เปื้อนได้หรอกนะบิง
เธอเปื้อนและเลอะเทอะไปหมดเลยบิงรองเท้าบูทของเธอก็เละและชุดของเธอก็เปรอะไปหมดเลยด้วย
อ๋อ
แม้แต่หูของเธอก็ยังเลอะเลย
<laughs> ไปหาอัมม่ากันเถอะเธอชำนาญเรื่องยักษ์ที่เลอะเลอะ
ใช่
ได้ฮะ ผมหนาวมากเลยฮะฟอบ
ดูสิคะอัมม่า
โอ้ไปโดนอะไรมาจ๊ะเนี่ย
ผมเปียกหมดเลยผมไม่ชอบเลยฮะอาม่า
เราเล่นเป็นยักษ์กันนะคะ และบิงก็ทำท่ายักษ์ตัวใหญ่ย่ำเท้าแล้วน้ำก็กระเด็นมาถึงนี่เลยค่ะเขาเลอะไปหมดเลยตั้งแต่รองเท้าบูทแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ที่หูแบบทั้งตัวเลยค่ะ
โอ้ ดูเหมือนยักษ์ตัวจิ๋วจะเท้าใหญ่เกินไปสำหรับรองเท้าบูทนะเลยทำให้ล้มเลอะเทอะไปหมด แต่ ฉันว่าเธอคงอยากจะอาบน้ำอุ่นๆนะ
แล้วก็ต้องการผ้าห่มนุ่มๆด้วย
แล้วก็ขนมปังเบเกอร์แครอทแสนอร่อยด้วยนะ
โอ้ ขอด้วยนะฮะ
อย่าห้ามใส่รองเท้าบูทเข้าในบ้านนะรองเท้าเลอะๆต้องอยู่นอกบ้านจ้ะ
ก็ได้ฮะ
รองเท้าเละหมดเลยนะบิง
<laughs>
เย้
โอ้ โอ้
สวัสดี ฉันกับซูล่าเล่นเป็นยักษ์กัน แล้วยักษ์ก็เดิน ตึงตึงตึ ง แล้วเราก็เลยย่ำลงไปในแอ่งน้ำแต่แล้วตอนที่ฉันโดดลงไปในแอ่งน้ำใหญ่ๆตูมแล้วฉันก็ลื่นลงไปแล้วก็เปียกหมดทั้งตัวเลยล่ะฉันเลยต้องทนหนาวสั่นและเลอะเทอะซึ่งฉันไม่ชอบเลย ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเราเป็นยักษ์มีรองเท้าบูทคู่ใหญ่แต่เราก็เปียกได้อยู่ดีถ้าเกิดเราไปเจอแอ่งน้ำขนาดใหญ่
บิงเขาชอบรองเท้าบูทคู่ใหญ่มาก
แล้วฉันก็ได้กินขนมเบเกิลแครอทด้วย
ฮูล่าฮูปณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้
<laughs> ปูนปูน <laughs> โอ้
สวัสดีบิงดูสิวันนี้ฉันมีอะไร
โอ้ <laughs> สวัสดีโคโค่ สวัสดีชาลี
ฮึบเอาไปเลยชาลี
อะไรเหรอ
ฮูลาฮูปชื่อฮอลลี่น่ะ ฉันใช้เต้นท่าต่างๆได้เยอะเลย ดูนะบิง ฮูลาฮูลาฮูลา โอ้ทำได้3 รอบก็ยังดี แต่ที่บ้านฉันทำได้7 รอบ
ขอฉันลองได้ไหม
ได้ ฉันทำให้ดู ก่อนอื่นต้องยืนแบบนี้
ได้
ได้
จากนั้นก็หมุนห่วงไปแบบนี้นะ ฮูลาฮู
ฮูล่า
ลา
ฮูล่า
ฮูล่า
ฮูลาฮู
ฮูล่า
ลาฮูลาฮูลา
ฮูล่า
ฮูล่า
ตาฉันบ้าง
ฮูล่า
ฮูล่า
งั้น เธอต้องเดินหน้าถอยหลัง
บิง นี่มันคือฮูลาฮูปนะ ไม่ใช่การเต้นรำในห่วงซะหน่อย
หรือว่า มันคือห่วงกระโดดกันแน่กระโดดออกกระโดดเข้ากระโดดออก
ฮะหมุนห่วงนี่ยากนะดูอีกทีนะ ฮูลาฮู
2
ลาฮู
3
ลาฮู
4
ลาฮู
5
ลาฮู
6
ลาฮูลาฮู
7 8
ลาฮ่า
ตาฉันตาฉัน
ทีสถิติใหม่เลยนะเนี่ย
ขอฉันลองบ้างนะ
อ่ะบิง
ฉันก็จะทำให้ได้8 รอบเหมือนกันนะ ฮะ
โอ้
เดี๋ยวนะ ฉันต้องทำได้สิฉันต้องทำได้
ใช่ต้องทำได้เอาละ ลองดูใหม่อีกทีนะ
โอ้ <laughs> ยากจังเลยนะ
เมื่อก่อนฉันก็คิดว่ามันยากเหมือนกัน ฉันก็เลยต้องพยายามแล้ว แล้วก็พยายามอีก ถึงจะทำได้ แบบนี้
โอ
ตอน้นี้ก็แค่ฮูลาฮูลาฮูลา
โคโค่พูดถูกนะบิงพร้อมจะลองอีกทีหรือยัง
อย่ากัดเชียวชาลี
อย่ากัดเชียวนะชาลี
ชาลีก็อยากจะเล่นฮูล่าบ้างเหมือนกัน
ขอโทษด้วยนะชาลี แต่เธอต้องหยุดให้ได้ก่อนที่จะเล่นฮูลาฮอลลี่ได้นะ
ให้เขาคลานไปก็ได้นี่คาลอดอุโมงค์ไปเลยชาลี นี่คือรถไฟของชาลี ปูนปูน
โอ้
จ๊ะเอ๋
ชาลีชอบมากเลยบิง
เขาคิดว่าเป็นอุโมงค์นะฮะ
โอ้ใช่ห่วงอุโมงค์ไงล่ะ
รู้แล้วล่ะโคโค่ เรามาเล่นฮูล่าด้วยกันดีกว่า
ใช่ฉันจะทำให้ดูว่าต้องทำยังไง
ฮูล่า
เธอขยับผิดวิธีแล้วนะ
ฮูล่า ฮูล่า
ทำอย่างฉันนะ
ฮูล่า ฮูล่า
ฮูล่าฮูล่าฮูล่า
ฮูล่า ฮูล่าพร้อมจะลองใหม่หรือยังบิง
พร้อมฮะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะทำไงฮะฟอบ
ฮูลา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 โอ้
อู้โอ้
แบบนั้นแหละ
ละ ฮู
โถเดี๋ยวก่อนนะ
ล่า
ฮูลา
ฮู
อู้
ฮูลา
อู้ฉันต้องทำได้สิ
ฮูลา ฮูลา
โอ้
ล่าฮู
ฉันทำได้แล้ว
ล่า
ฮูโฮโฮโฮ
คุณเห็นผมทำได้ไหมฮะฟอบ
อ๋อใช่ฉันเห็นแล้วบิง
หนึ่งสอง
ฮะ
ได้สองรอบแล้วฉันเป็นคนสอนเธอเล่นฮูล่าเองนะบิง
ดูฉันเล่นนะ ฮูล่าฮูล่า
<laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าอะบิง
โถบิง
โอ้โอ้
โอ้โถบิง
ดูซิว่าเธอทำอะไรกับฮอลลี่นะ
โอ้
โอ้ไม่นะ
อืม
โอ้
ไม่นะ
โอ้แย่จังเลย
ฉันรักห่วงฮอลลี่มากๆเลยนะ
ฉันขอโทษด้วยนะโคโค่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำมันพัง
ฉันก็รู้เธอไม่ได้ตั้งใจแต่มันคงพังไปแล้วล่ะ
ฟอบน่าจะซ่อมได้นะ
เอ่อ
คุณซ่อมได้ไหมฮะฟอบ
ไหนดูสิ โอ้ ฉันคิดว่าฉันคงจะซ่อมอะไรไม่ได้มากนักหรอกนะบิง
โถฉันคงจะเต้นฮูล่าต่อไปไม่ได้แล้ว
โอ้น่าเสียดายจังเลยโคโค่โอ้ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าชาลียังเล่นเป็นห่วงอุโมงค์ได้อยู่นะ <laughs>
ให้ฉันลองดูไหมว่ามันยังกระโดดได้อยู่หรือเปล่า อ๋อ ยังใช้ได้ ยังใช้ฮอลลี่กระโดดได้อยู่โคโค่
ต้องอย่างนี้สิ
กระโดดเข้า กระโดดออกลองดูสิโคโค่
ก็ได้ กระโดดเข้ากระโดดเข้ากระโดดออกโอ้ฉันทำเร็วๆเลยก็ได้นะ
โอ้ <laughs> กระโดดได้เก่งมากๆเลยโคโค่ แล้วแบบนี้ล่ะ
โอ้ฟอบ
เหมือนเล่นกระโดดเชือกเลย
กระโดดเก่งมากเลยฮะฟอบ
ทำไมทุกคนไม่ลองเล่นดูล่ะ
เธอลองเล่นดูก่อนนะโคโค่
ขอบใจบิง
ดีมากเลยเจ้ากระต่ายบิง
กระโดดข้าม <laughs> กระโดดข้ามกระโดดข้ามกระโดดข้าม
กระโดดข้าม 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 ฉันก็กระโดดข้ามเก่งเหมือนกันนะ
ฉันชอบเล่นฮูล่ามากๆแต่ว่าชอบกระโดดข้ามห่วงมากกว่า
แล้วก็กระโดดเข้าห่วงด้วย
<laughs> ใช่ชาลีแล้วก็อุโมงค์ห่วงด้วย
มาเลยชาลีปูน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  สวัสดีโคโค่มีห่วงฮอลลี่เอาไว้เต้นฮูลาฮูปแล้วเธอก็ต้องเต้นแบบนี้ฮูล่าฮูล่าซึ่งยากมากๆเลยฉันกับชาลีเลยหาวิธีเล่นใหม่ได้อีกตั้งเยอะเช่นกระโดดเข้าห่วง แล้วก็อุโมงค์ห่วง แต่แล้วฮอลลี่ก็เกิดหักและแม้แต่โคโค่ก็มาเต้นฮูล่าไม่ได้ฉันเสียใจมากๆแล้วพวกเราก็เลยต้องเอาไปเล่นเกมอย่างอื่นแทนแล้วมันก็มีวิธีที่เล่นได้อีกหลายวิธีที่เราจะใช้มาเล่นได้
บิงเขาชอบเล่นฮูล่าฮูปมากๆ
ฮูล่าฮูล่า <laughs>